สวัสดีจ้า พ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า มัวแต่มาทำผมนี่แหละ กินอาหารเช้าจ้ะพี่น้อง ซื้ออาหารเช้ามา กินเหมือนเดิมจ้ะ ไม่ค่อยจะเปลี่ยนอะไรเท่าไหร่ มันกินได้อย่างนี้จ้ะ คือมันไม่ค่อยหิวก็เลยกินไอ้อาหารพวกเบาๆ ไม่อยากกินให้มันอิ่มเกินเพราะมันยังไม่หิว <coughs> ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในเทศกาลตรุษจีนยังตรุษจีนอยู่นะ บ้านเราเขาเรียกอะไรนะ ที่นี่เขาเรียกช่อช่อหงช่อช่อยัดช่อหยีช่อซ้ำช่อเซช่อหงอะช่อเซช่อหงอะก็ยังมีคิดเป็นแรมแล้วเปล่า ก็งงๆไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่หรอกพี่น้อง คิดเป็นแรมหรือเปล่าแรมหนึ่งค่ำถึงห้าค่ำหรือเปล่า ไข่มันฝรั่งคือเก่า ข้าวโอ๊ตพักนี้ก็จะกินอาหารเช้าทุกวันนะคะ ที่จริงมันยังไม่หิวหรอกแต่พี่น้องแต่กินไว้ เพราะว่าสายเนี่ย ช่วงบ่ายเนี่ยทำกับข้าวช้าวันนี้อากาศหนาวจ้ะ อากาศหนาวมาก ต้องเปิดไอ้ที่ไอ้ที่เครื่องอุ่น มันเป็นมันเป็นที่นอน มันเป็นที่นอนอุ่นจ้ะ เสียบปลั๊กเอาเป็นเป็นที่นอนอุ่น ก็เลยนอนได้ เดี๋ยวกินเอาไว้นี่ก่อน ไม่มีอะไรจ้ะพี่น้อง มาคุยทักทายเฉยๆ ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะ ทุกวันทุกวัน อยู่กับบ้านกับตลาดจ้ะพี่น้อง อยู่แต่บ้านก็เรื่องกิน สองอย่างแค่นี้เนี่ย วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ก็ซักผ้าอยู่ ซักผ้าอยู่ทำในครัว ทำเสร็จแล้ว มานั่งกินเนี่ย พูดถึงญาติพี่น้องนะ ถ้าจะหาเราจะหาตอนที่เงินหมด <laughs> ญาติพี่น้องทางเมืองไทย ถ้าว่าจะหาเราธรรมดานี้ไม่หาหรอก ก็ไม่หาหรอก เวลาเงินหมด หรือว่าเงินไม่มีใช้เนี่ย ถึงจะหา ถึงจะเรียกหา จะถึงจะ เรียก เรียกหามันหน่อย ให้มันโทรกลับหน่อย อย่างงู้นอย่างงี้ติดต่อ วานคนนู้นคนนี้ช่วยติดต่อให้หน่อย ให้มันโทรกลับหน่อย แสดงว่าเงินหมด ก็จะเป็นอย่างนี้นะ อยู่นี่ไม่ได้ทำงานจ้า เป็นแม่บ้านเฉยๆ ไม่ได้ ไม่ได้ออกทำงานกับเขาจ้า ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำงาน ไม่มีรายได้จ้ะพี่น้อง มีแต่ มีแต่สามีที่ทำงาน แล้วก็มีลูกสาว ลูกสาวทำงาน กบน้อยไม่ได้ทำงานจ้ะพี่น้อง บางที บางทีเราเอาเงินกับผัวเนี่ยไปให้พี่น้องเรา เราก็เกรงใจเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาทำงานคนเดียวจ้ะพี่น้อง ใช่ไหมล่ะ เราถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราหาเองเนี่ย เราให้อย่างนี้เราจะสบายใจกว่าใช่ไหมล่ะ มันเป็นอย่างนี้ อ้าย เดี๋ยวกะว่าจะไปหาหมอตรวจแล้วสักเดือน เดือนหน้า เดือนหน้าจะไปตรวจไปหาหมอจะอาจจะต้องผ่าตัดก็ได้ ก็ดูแล้วส่วนมากจะ มันจะต้องผ่าตัดอะส่วนมากแล้วอะนะ ถ้าเป็นแบบนี้ส่วนมากก็จะผ่าตัด ที่ที่ที่แรกว่าเดือนนี้กะว่าจะไปหาหมอจะไปให้หมอตรวจ ทีนี้ทีนี้เผอิญว่ามีโรคระบาดมาก็รอให้มันนั่นจะหน่อยนึงก่อน ก็กะว่าเดือนหน้าจะไปหาหมอ จะไปหาให้หมอตรวจ อาจจะต้องผ่าตัดแหละ ก็เป็นอย่างนี้ผ่าตัดอย่างเดียวจ้ะพี่น้อง <laughs> ผ่าตัดก้อนเนื้อมันจะอะไรถึงถึงได้ มาเป็นเนื้องอกออกมาเนื้อ ตรงรักแร้ไงตรงรักแร้มันมีจะมี เขาเรียกต่อมน้ำเหลืองนะมันมันโต ก็ต้องไปเอาออกนั่นน่ะมันต้องผ่าตัดนะพี่น้อง ก็ว่าเดือนหน้านั่นแหละถึงจะไป ผ่าตัดเยอะเหลือเกินนะเดี๋ยวนั่นนู่นนี่ <laughs> เห็นดีๆอย่างนี้ก็ผ่าตัดมาเยอะแล้วนะ ผ่าตัดแต่ผ่าตัดเล็กยังไม่ได้ผ่าตัดใหญ่ไง เดี๋ยวก็ไอ้นี่หายแล้วไอ้นั่นมาใหม่ พอโรคนี้หายแล้วก็โรคใหม่ก็มาจ้ะพี่น้อง ใช่กะว่าจะจะจะได้ผ่าตัดเนี่ย ผ่าตัดเที่ยวนี้แล้ว ก็อาจจะมีเที่ยวหน้าอีกนะก็อาจจะมีเที่ยวหน้าอีกนะ <laughs> ยังไม่รู้ตอนไหนนะ <laughs> ก็อาจจะมีนะอาจนะ โรคสุดท้ายเนี่ยคืออาจนะ <coughs> หมอก็ทันสมัยเยอะที่นี่ เผอิญว่ามีประกันอยู่ด้วยก็จะไปโรงพยาบาลเอกชน เพราะมีประกัน ประกันก็จ่ายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องจ่ายประกันก็ต้องจ่ายแต่ว่าเราจ่ายน้อยหน่อย ถ้าไปรัฐบาลเนี่ยมันต้องเข้าคิวนานจะเป็นปีจะพี่น้อง วันนี้โรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ย มันรอคิวนาน มันไม่ปุ๊บปั๊บแต่มันรอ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 อยู่นั่นแหละรอเป็นปีอะบางทีอะ เมื่อก่อนรอผ่าตัดใช่ไหมรอผ่าตัด ก็รอรอต้อง รอต้องปีกว่าเนี่ย รอผ่าตัด รอส่องกล้องผ่าตัดเล็กอะในช่องในช่องช่องปากอะ ตรงทำตรงกระเพาะอะ <coughs> โรงพยาบาลรัฐบาลนะเขาเปลี่ยนยาให้เราบ่อยๆ อ่าเปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยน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 มาครบปีกว่าถึงจะผ่าให้ เนี่ย งานก็ไม่ได้ทำ ยังไงยังจะสร้างปัญหาให้เขาอีกนะ <laughs> จะไปหาหมอจะไปผ่าตรงผ่าตัดอีกแล้วนะ ก็ต้องใช้เงินอีกแล้ว เขาให้เดือนสามจ้ะเดือนสามจะไปหาหมอ ยิงก็จะไปแล้วพี่น้อง วันนี้มาเข้ามาทักทายเฉยๆจ้ะ ไม่มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะกินอันเนี้ย มันยังร้อนอยู่ กินกาแฟหมดไปแล้วเดี๋ยวจะไปชงอีกแก้วหนึ่ง วันหนึ่งก็กินกาแฟสามแก้ว กาแฟดำอ่ะนะไม่ใส่อะไร กาแฟดำกินเพียวๆอ่ะ ถ้าใส่น้ำตาลใส่นมใส่เนยใส่อะไรพวกไอ้พวกผง กินไม่เป็น อย่างนั้นนะกินไม่เป็นมันเหมือนกินน้ำหวานไง ก็กินไม่เป็นนะอย่างนั้นอ่ะ ชอบกินกาแฟดำกาแฟเพียวๆไม่ใส่อะไรอ่ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้องแค่นี้จ้ะบ๊ายบายจ้า